สำหรับคนทำเกษตรเนาะยิ่งไม่ใช่เป็นชาวเกษตรด้วยนะฮะ ก็จะแบบ มีความสุขมากเลยเวลาแบบ เราได้ผลผลิตครั้งแรกๆใช่ไหม อันเนี้ยแล้วก็มีหนอนรบกวนเหมือนกันนะ จริงๆแล้วผมจะใช้ปูนขาวนะหรือผงโดโลไมต์โรยมันก็จะไม่ค่อยขึ้นแล้วล่ะ แต่อันเนี้ย มันเหมือนก็เผลอเลอไปบ้างเนาะ มันก็มีบ้างแหละให้เขากินบ้างแต่ผมไม่ใช้สารเคมีแน่นอน นะครับ ให้เขากินบ้างไม่เป็นไรหรอก นะฮะเนี่ย ก็จะมีหนอน ก็เราก็นิ้วรูดๆออกบ้างไม่เป็นไร นะครับ ไม่มีอะไรแบบ พิเศษพิโสเป็นทั้งหมดหรอก นะครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างช่างมันเถอะครับ ไอ้กิ่งนี้ตอนแรกว่าจะตายงอกมาเฉยเลยผมงงนะเนี่ย นางรอดมาได้ไงวะ ตอนแรกว่าตายไปแล้วไม่ใช่หรอ โอ้โห เหลือเชื่อนะบางทีก็ คิดว่าตายก็ยังอยู่ เอาอยู่ก็อยู่พันธุ์อะไรเนี่ยขอดูดิ BFS ด้วยพันธุ์สายพันธุ์อร่อยซะด้วย นะครับอันนี้เป็นฟริกเป็นมะเดื่อฝรั่ง นะครับที่สิ่งที่ผม ภูมิใจที่สุดก็คือมังคุดไอ้ละมุดของผมเนี่ยต้นเนี้ยครับละมุดกระสวยมาเลยผมปลูกมา2 ปี เกือบ6 เดือนแล้วออกลูกครั้งแรกเนี่ยออกลูกแล้วนะครับผมดีใจมากเลยแต่ลูกมันยังไม่ยาวนะผมไม่รู้จะโดนเขาหลอกหรือเปล่า แต่ผมซื้อมาผมสั่งมาเป็นกระสวยมาเลยนะครับ ก็ไม่รู้แหละ จะเป็นกระสวยมาเลยหรือสาลี่ก็ไม่รู้ผมซื้อมา 2,000 พร้อมกันผมก็เลยไม่รู้ว่าต้นไหน ต้นนี้เป็นกระสวยมาเลยหรือต้นนี้เป็น ละมุดสาลี่ไม่รู้2ต้นเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดู ผลมันต่อไปนะครับ เพื่อนๆว่าเป็นละมุดอะไรเอ่ย กระสวยมาเลยหรือว่า ละมุดสาลี่ยักษ์ นะครับ เนี่ยสับปะรดผมก็ปลูกไปผมก็ได้กินแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ย ผมก็เสียบๆอันนี้เสียบแบบ เสียบง่ายเลยนะผมไม่พรวนดินด้วย ผมเสียบแล้วก็นี่ไปเลยเนี่ยได้กินแล้ว เนี่ยหักไปกินแล้วนะครับเนี่ย พอผมหักไปกินปุ๊บเนี่ย มันก็แตกใหม่ผมก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ เนี่ย มันก็แตกหน่อมาใหม่จากต้นเดิมอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมก็ได้กินต่อเนี่ย ต้องไปทำอะไรมากจริงๆต้องขุดมันไปปลูกก็ได้นะแต่ผมไม่ขุดอ่ะผมขี้เกียจไว้นี่แหละ บางทีก็เกษตร วันหยุดมันก็จะขี้เกียจหน่อยนะเพราะเวลาเรามันน้อยอ่ะ มาถึงเราทำนู่นทำนี่มันก็ แทบจะหมดเวลาแล้วนะครับ ส่วนนี้ทับทิม นี่ก็ได้กินแน่เนี่ยนะฮะออกแล้วเนี่ย อันนี้เป็นทับทิม อินเดียนะ ดูอินเดียจริงป่ะเนาะ ว่าเป็นอินเดียยักษ์อะตอนซื้ออะเนี่ย ก็ออกลูกแล้วนะครับ เนี่ย นะเพื่อน ปลูกทิ้งไว้ครับผมปลูกได้เพื่อนๆปลูกได้แน่นอนนะครับนี่มะพร้าว2 ปี เสียบไว้ เดี๋ยวมันก็โตลืมๆไปทำงานไป ด้วย พวกนี้มันเป็น passive income ฮะมันก็ ทำให้เราแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นรายได้ให้เราขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ผมเสียบไว้นะ ผมเสียบกับตอยลักกี้ อันนี้ก็ เหมือนดินผมไม่ได้ดูแลบำรุงดูแลเขาเท่าไหร่ มันก็ไม่ค่อยอ้าว โชคดีอ้าวผมเดินมามั่วๆ เจอพอดีเลยลูกใหญ่ด้วย ฟิกเดี๋ยวแป๊บนะเพื่อน สุกพอดี ได้กินอีกแล้วแป๊บนะฮะขอวางกล้องก่อน ยะโอ้ย ดำบลึกทึกเลย เพื่อนดูดิ ไม่คิดจะได้กินนะเนี่ย ได้กินเฉย เอาละผมจะบีนะเพื่อนดูแยมนะ โอ้โห รักล้นใจเลย อะไรก็จะไม่อร่อยกับเท่าผลไม้เราปลูกเองนะ เพื่อนรู้ไหมเนี่ยฟิกเนี่ยมันโลละ 1,200 นะครับ เมื่อก่อนนะตอนนี้เหลือโลละ600แล้วมั้ง นะครับดูดิ ผมจะชิมให้เพื่อนชมนะ ผลครั้งที่3ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย ลูกไม่เล็กนะเพื่อนเนี่ยฝ่ามือผมอ่ะก็ไม่ถือว่าไม่เล็กนะ อร่อยจริง อร่อยเวอร์วังมาก มันเหมือนน้ำผึ้งอ่ะแล้วก็น้ำหอมอ่ะ หอมแบบป่าๆเพื่อนเคยเดินป่าไหม กลิ่นป่าสมุนไพรแบบนั้นอ่ะแล้วก็มีความหวานอ่ะ ไม่ติดเปรี้ยวเลยนะ หวานมากอร่อย เพื่อนหามาปลูกผมปลูกได้เพื่อนปลูกได้แน่นอน ผมต้องห่อไปแล้วทีเนี้ย ติดใจอะดิ ตอนแรกคิดว่านางไว้ไม่ค่อยอร่อยนะอีกกี้แต่พอชุด3แล้วอร่อยมากเลยเพื่อน อร่อยจริง ห่อลูกไหนดีอะ ห่อไปมั่วๆกันแล้ว ห่อลูกเนี้ยนะครับ ลืมๆเดี๋ยวก็ได้กินนี่เดินมาไม่ได้คิดว่ามันจะได้กินนะจะมาดูกิ่งที่เสียบไว้เฉย นะครับได้กินเฉยเลย นะ บาโลนี่ลองกระดุกอะไรก็เสียบไปเถอะครับ สายพันธุ์ดีๆ ติดบ้างไม่ติดบ้างช่างมัน นะครับ มันไม่มีอะไร 100% หรอกครับ สิ่งที่ไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะฮะ มะละกอไม่มีระบบน้ำไม่ได้กินเลยนะฮะ ลูกตะกะเปียก ครับโตเท่ากับต้นทางนู้นนะ ต้นทางนู้นลูกใหญ่มากนะครับมีระบบน้ำ กำลังพร้าวเหมือนกัน นี่ต้นไทร <laughs> ต้นไทรปลูกไว้เป็นร่ม ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น มะเฟืองนะครับ มะเฟืองก็ออกลูกเต็มเนี่ยผมห่อไปนี่คือผลมะเฟืองทั้งนั้นเลยนะที่ห่อเป็นถุงเนี่ยมะเฟืองทั้งนั้นเลยนะฮะ ดกมากเพื่อน ดกจริง เนี่ย2 ปี กินไม่ไหวแล้วนะครับ ผมปลูกได้เพื่อนปลูกได้แน่นอนมันเป็น passive income เพื่อน แล้วตอนเพื่อนเกษียณอายุนะเพื่อนก็มีแหล่งอาหารเนี่ย ต่อไปเราก็ไม่ต้องไปดูแลเขามากแล้วอะ เราดูแลเขาเหมือนลูกเราแรกๆอะ แค่3 ปีแรกแค่นั้นเอง นะครับดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างมันก็ยังรอดต้นไม้อะนะครับ ชวนเพื่อน นะครับ ยิ่งทำงาน ยิ่งต้องมาทำแบบเนี้ย แบบสวนเงี้ยครับเพราะอะไรป่ะฮะ เรามีกำลังมีเงินไงเรายังมีแบบลงทุนได้อยู่ เดี๋ยวพอเราแก่ไปแล้วเราทำงานไม่ไหวเราก็ไม่ต้องลงทุนแล้วเราก็แค่มา เก็บตัดกิ่งอะไรที่เรามีอยู่แค่นั้นเองนะครับขยายหรืออะไรก็ไปเท่าที่เรามีอยู่นะครับ ดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยนะครับผม นะฮะ สวัสดีครับ